น้ำพริกป่นปูนานะครับผม นำปูนาที่ขุดมานะครับ เอามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เอาดินเอาทรายออกก่อนนะครับ ก่อนที่นำไปต้มนะครับผม ปูนาเวลานี้ครับผมเป็นปูนาที่เข้ารูนะครับ เตรียมจำศีลก็จะมันนะครับ ปูนานี้ครับผม เอาไปต้มนะครับผม ใส่ตะไคร้นะฮะ ให้สุกนะครับผม สำหรับปูนาที่จะเอามาตำน้ำพริกนะครับ เมื่อปูนาต้มสุกแล้วครับผม เอามาเทพักไว้นะครับ ให้หายร้อนหรือว่าเย็นก่อนนะครับ ช่วงที่รอให้ปูนาที่พักไว้เย็นนะครับผม น้ำเหลืองด้วยมันปูที่ต้มนะครับผม น้ำพริกก็จะกินกับผักนะครับ ช่วงที่เรารอปูให้เย็นนะครับ จัดถาดผักกันดีกว่านะครับ มีแตงกวานะครับผม มีถั่วฝักยาว มีถั่วพูนะครับ แล้วก็มีสะเดาลวกนะครับ ฤดูนี้เป็นฤดูสะเดานะครับผม จัดถาดผักไว้รอเลยนะครับ
ปูนาที่เราต้มนะครับ เราก็ปล่อยให้เย็นแล้วนะครับ ดูน้ำสิครับ เหลืองมันปูนะครับ ตำน้ำพริก
ปูนาที่ต้มสุกนะครับ เย็นแล้วก็เอามาแกะ เอาแต่ตัวเขานะครับผม กระดองรอไว้ก่อนนะครับ เด็ดขาทิ้งนะครับ ขาไม่เอา เด็ดปากเขาทิ้งนะครับ เอาแต่ส่วนตัวแล้วว่าอกของปูนะครับ ส่วนที่จะตำน้ำพริกได้นะครับ เอาลงครกนะครับ แกะทุกตัวที่เราต้มไว้นะครับ เด็ดขาทิ้งเช่นกันนะครับผม เอาแต่ตัวแล้วอกของเขา ลงครกนะครับ สำหรับปูที่ต้ม ปูนาที่ต้มสุกนะครับผม แกะเอาแต่ตัวเขาหรือว่าหน้าอกของเขานะครับ เด็ดขาทิ้ง ขาเราจะไม่เอานะครับ เพราะว่าแข็ง กลัวจะโขลกแล้วเคี้ยวไม่ได้นะครับ ก็คิดถึงความหลังนะครับ เมื่อครั้งที่เป็นเด็กอยู่ต่างจังหวัดนะครับผม ปูนานี่แหละครับที่ช่วยชีวิตให้โตขึ้นมาได้ รอดมาได้ ก็หาปูนาขุดปูนี่เลี้ยงน้องนะครับ จนเติบใหญ่มาเป็นคนทุกวันนี้นะครับ ก็เพราะปูนานี่แหละครับ หลังจากเลิกเรียนครับ ช่วงเย็นก็จับเสียมตะข้องนะครับ ลงทุ่งนาเพื่อที่จะขุดปู นำปูมาต้มตำน้ำพริก เมนูนี้คุ้นเคยมาก เพราะว่าเคยทำมาก่อนสมัยอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ตอนเป็นเด็กนะครับ หากับข้าวให้น้องนะครับ พี่ชายคนนี้ยังจำได้นะครับผม แต่ว่าน้องๆคงจะลืมไปแล้วนะครับ แต่สำหรับพี่คนนี้ยังไม่ลืมเลือนไปจากความทรงจำนะครับ ส่วนกระดองนะครับ เราก็เอาส่วนที่เป็นมันปู แกะเอาส่วนที่เป็นมันปูลงด้วยนะครับ ลงครกนะครับ ปูที่ต้มนะครับ ส่วนเปลือกกระดองเราทิ้งนะครับ เราเอาเฉพาะมันตรงหน้าอกของเขาตรงกระดอง ลงครกแล้วก็โขลกซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับผม โขลกให้แหลกละเอียดนะครับ เพราะว่าปูจะมีกระดองแข็งหรือก้างแข็ง ต้องโขลกโขลกละเอียดนะครับผม ใส่เครื่องหอมนะครับ ผักชีต้นหอมซอยลงไปนะครับผม เติมพริกป่นนะครับ ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาร้าปรุงรสนะครับ แล้วก็ โขลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เครื่องหอมแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆ เข้าในที่เราโขลกนะครับสำหรับปูที่เราโขลกให้เข้าเครื่องกันก่อนนะครับสำหรับปูที่เราใส่เครื่องปรุงต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับปรุงรสแล้วนะครับโขลกก่อนนะครับ ให้แหลกละเอียดนะครับ เพราะว่าปูน่าจะมีเนื้อแข็งก็ต้องเคี้ยวให้แหลกก่อนกลืนนะครับสำหรับท่านที่มีระบบเคี้ยวดีนะครับผมและแล้วครับน้ำต้มปูที่เราเตรียมไว้ครับผม ตักลงที่ครกนะครับ สัก2-3ทัพพีนะครับกะเอานะครับ แล้วก็ตำคลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เครื่องปรุงต่างๆ พร้อมกับน้ำต้มปูนะครับ เข้าเครื่องเข้ารสในครกนะครับ ให้เข้าเนื้อกันก่อนนะครับสำหรับน้ำพริกป่นปูนาวันนี้นะครับ ก็เป็นเมนูน้ำพริกกินกับผักนะครับ เสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟลงชามที่เตรียมไว้ก่อนนะครับ ก็ที่เห็นนี่แหละครับสำหรับน้ำพริกป่นปูนา เป็นเมนูอาหารที่อยู่ในความทรงจำของคลื่นมุกดาหารมาตลอดนะครับ จนณปัจจุบันจนเท่าทุกวันนี้ครับสำหรับน้ำพริกหรือว่าป่นถ้วยนี้นะครับ เป็นเมนูอาหารที่ทำให้คลื่นมุกดาหารได้เจริญเติบโตขึ้นมา แล้วก็ถือว่าปูนามีบุญคุณต่อคลื่นมุกดาหารมากสำหรับปูนาคุ้นเคยมากนะครับผมขอบคุณครับสำหรับปูนานะครับ
กว่าจะเสร็จนะครับ น้ำพริกป่นปูนาครับผมรับประทานพร้อมกับสะเดานะครับ หน้านี้ครับผมแล้วก็น้ำพริกปูนะครับ ปูป่นป่นปูนานะครับ พร้อมกับผักต่างๆนะครับ เป็นประเภทน้ำพริกนะครับ หน้านี้หน้าปูเข้ารูนะครับผมมันครับมันป่นกระปูพี่น้องเอ้ยป่นนี่ปูพี่น้องเอ้ยกินกับผักได้พี่น้องเอ้ยผักหลายๆอย่างนะครับ ขึ้นฮอดเด้ขึ้นฮอดความดังเด้เกี่ยวกับป่นกระปูเด้เนาะครับผมมาซิมเบิ้งครับผมแซ่บไปเลยปูป่นป่นปูนานะครับ เป็นประเภทน้ำพริก กินกับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยก็ได้นะครับสำหรับน้ำพริกป่นปูนานะครับแซ่บๆได้พี่น้องเด้อแซ่บๆเด้ออร่อยนะครับป่นปูนาอร่อยด้วยกันเลยแซ่บอร่อยเด้อ